ถ้าพูดถึง ETF ที่จ่ายผลตอบแทนสูงๆนะครับ ชื่อของ ULTY เนี่ยต้องโผล่มาเป็นชื่อแรก ๆ เลย แต่คำถามก็คือเบื้องหลังตัวเลขที่มันดูสวยหรูเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เปิดมาด้วยตัวเลขนี้เลยครับ สี่สิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ฟังไม่ผิดจริง ๆ นี่คือผลตอบแทนต่อปีที่เป็นไปได้ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องโลกสวยมากด้วยซ้ำคือมันสูงจนน่าทึ่งแล้วก็เอ่อน่าสงสัยไปพร้อม ๆ กันเลย ทีนี้คำถามสำคัญมันก็ตามมาเลยครับว่า เฮ้ย ผลตอบแทนระดับนี้มันเป็นไปได้จริง ๆ เหรอ แล้วถ้ามันเป็นไม่ได้จริงเนี่ย เราต้องแลกกับอะไรบ้าง นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เบื้องหลังกลยุทธ์ทำเงินของเขา ไปดูกันครับว่า ULTY เนี่ยเขาสร้างรายได้มหาศาลแบบนี้ได้ยังไง หัวใจหลักของ ULTY เลยนะครับ มันคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Covered Call อ่าถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนกับว่าเรามีหุ้นอยู่ในมือใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปขายสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นตัวนั้นจากเราในอนาคต ให้กับคนอื่น เพื่อแลกกับอะไร ก็เพื่อแลกกับเงินค่าธรรมเนียม หรือที่เขาเรียกว่าพรีเมียมเข้ากระเป๋าเรามาทันทีเลย เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ สมมุติว่าเรามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็เปรียบเหมือนหุ้นที่เราถืออยู่นั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็แบ่งห้องในบ้านเนี่ยให้คนอื่นเช่า การให้เช่าห้องเนี่ยแหละครับ คือการขาย call option แล้วทุกๆเดือนเราก็ได้อะไรครับ ก็ได้ค่าเช่าใช่ไหมครับ ค่าเช่านี่แหละก็คือค่าพรีเมียมนั่นเอง ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ ได้เงินสดสม่ำเสมอ แต่มันมีข้อแม้สำคัญอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดวันดีคืนดีที่ดินแถวนั้นบูมมาก ราคาบ้านพุ่งกระฉูดขึ้นมา เราจะหมดโอกาสขายบ้านทั้งหลังเพื่อทำกำไรก้อนโตไปเลย นี่แหละครับคือภาพที่ชัดที่สุดของกลยุทธ์นี้เลย มาถึงส่วนที่ สอง กันบ้างครับ ข้อแลกเปลี่ยนที่ต้องรู้ เพราะว่าไอ้รายได้ที่มันสูงขนาดนี้เนี่ยมันมีราคาที่ซ่อนอยู่ครับ ตรงนี้นะครับคือภาพของเหรียญสองด้านที่ชัดเจนมาก ด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหรายได้สูงลิ่วเลยจ่ายบ่อยด้วย ซึ่งฟังดูดีมากใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือ โอกาสที่ราคาของตัว ETF เองจะโตขึ้นไปอีกเนี่ยมันถูกจำกัดเอาไว้ และที่น่ากังวลที่สุดเลยนะครับ คือความเสี่ยงที่เงินต้นของเราเองนี่แหละ จะค่อยๆหายไป หรือที่ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า capital erosion ครับ และนี่คือประโยคที่สรุปความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดเอาไว้เลยครับ นักลงทุนต้องยอมรับความเสี่ยงที่เงินต้นจะลดลง เป็นคำเตือนที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ ความเสี่ยงพวกนี้นะครับสรุปออกมาได้เป็น สี่ ข้อใหญ่ ๆ เลย หนึ่ง. เงินต้นของเราเนี่ยอาจจะลดลงได้เรื่อยๆนะครับ สอง. โอกาสที่จะทำกำไรจากส่วนต่างราคาเนี่ยมันถูกจำกัดเอาไว้ สาม. ค่าธรรมเนียมถือว่าค่อนข้างสูงเลย และข้อ สี่ รายได้มันไม่แน่นอนนะครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาด พูดง่ายๆ คือ ถ้าตลาดนิ่งๆ ไม่ไปไหน รายได้ของเราก็จะหดตามไปด้วย โอเคครับ มาถึงส่วนที่ สาม แล้วตัวเลขจริง ๆ ล่ะ สรุปแล้วมันจะกำไรหรือขาดทุนกันแน่ เรามาดูการวิเคราะห์กันครับ ลองดูภาพรวมผลตอบแทนใน หนึ่ง ปีกันก่อนนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยก็คือ ไม่ว่าตลาดจะเป็นกระทิง คือราคาบวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือจะเป็นหมี คือราคาร่วงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนรวมก็ยังเป็นบวกได้สวยงามมาก โดยเฉพาะในตลาดหมีเนี่ยสิครับ แม้ว่าราคาจะร่วงไปเยอะนะ แต่ผลตอบแทนรวมยังบวกได้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังตัวเลขกันครับ ตารางนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ลองดูที่ช่องขวาสุดก่อนเลย ผลตอบแทนรวม เห็นไหมครับว่าเป็นบวกในทุกสถานการณ์ ทีนี้มาเจาะลึกที่ช่องตลาดหมีกันครับ จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันทำให้เราขาดทุนเงินต้นไป หนึ่งจุดหนึ่งสองสี่ ดอลลาร์ แต่กองทุนจ่ายเงินออกมาให้เราถึง สองจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์ พอเอามาหักลบกันแล้ว ผลตอบแทนรวมก็เลยยังเป็นบวกอยู่ถึง ยี่สิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับคือพลังของกระแสเงินสด ที่มันมาพร้อมกับการค่อยๆ กัดกินเงินต้นของเราไปพร้อม ๆ กัน ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ ผลตอบแทนรวมที่เป็นบวกสวยๆที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่กำไรจริง ๆ ทั้งหมดนะครับ แต่มันคือการที่กองทุนเนี่ยเอาเงินต้นของเราเองนั่นแหละ มาจ่ายคืนให้กับเรา ซึ่งมันก็แปลว่ามูลค่าเงินลงทุนตั้งต้นของเราเนี่ยกำลังลดลงเรื่อยๆนั่นเองครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ แล้วแบบนี้ ULTY มันเหมาะกับใครกันแน่ สรุปแล้วนะครับ ULTY เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ให้ความสำคัญกับการรับเงินสดเข้ากระเป๋าวันนี้ มากกว่าที่จะหวังให้เงินมันเติบโตในวันข้างหน้า และที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องเข้าใจ แล้วก็รับได้จริง ๆ นะครับ กับความเสี่ยงที่เงินต้นจะลดลง และสุดท้ายคือต้องมองว่ามันเป็นแค่ส่วนเสริมเล็ก ๆ ในพอร์ตเท่านั้นครับ ในทางกลับกันเลย ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือการเติบโตของเงินทุนในระยะยาว หรืออยากจะลงทุนแบบสบายๆ ถือไปยาวๆ ไม่ต้องคิดมาก การลงทุนในกองทุนดัชนีทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีความซับซ้อนและเฉพาะทางแบบนี้ครับ แล้วถ้าตัดสินใจว่าจะลงทุนจริง ๆ ควรจะมีสัดส่วนเท่าไหร่ดี คำแนะนำก็คือ ULTY ควรจะเป็นแค่ส่วนเสริม หรือเป็นดาวเทียมดวงเล็ก ๆ ในจักรวาลการลงทุนของเราเท่านั้นครับ คือมีสัดส่วนแค่ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมดก็พอ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่การลงทุนหลักเด็ดขาด สุดท้ายนี้ครับคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ รายได้ที่สูงมากๆ ที่เราได้ในวันนี้ มันคุ้มค่าพอที่จะแลกกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับการเติบโตของเงินทุนของเราในวันข้างหน้า หรือไม่คำตอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและก็สไตล์การลงทุนของแต่ละคนเลยครับ